ว่าบิณฑบาตเนี่ยหมายถึงว่า เราทำหน้าที่เดินจงกรมหลวง คือเดินจงกรมในที่ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผัสสะทุกผัสสะเนี่ยจะเกิดขึ้นณตรงนั้นเลย พยายามสติตั้งดีๆตั้งสติ ตั้งสติตั้งกายคันเฮาเนี่ยสติเฮาบ่ดีก็บ่กำลัง มันจะเปรียบไปยังไง
ได้ครับ อ่า
แต่เราสิเปรียบไม่ร่างเขาจะ รู้ตัวพร้อมนะ รู้พร้อมเขาจะรู้เลย ว่าต้องไปพุทโธธรรมโมธรรมะหังบ่บ่น่ะตั้งมันให้นึกสติกับลมให้ได้ ส่งให้ได้ส่งตัวให้ได้ส่งเทวทานให้ได้
เหมือนตอนที่นั่ง
อ่าเบื้อเบื้อเข้านั่งเนี่ย
อ๋อ
อ่า ว่าต้องไปเห็นตัวอื่นตั้งไปเขานั่งแบบนั่งนั่งลู่ลมหายใจเขาออก อืมตั้งสติ
ทรงยังไงทรงยังไงให้ได้
ต้องให้ได้เลย
ให้เหมือนตอนที่นั่ง
ตาบอกว่าเดินจงกรมหลวงเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมาต้องมาหลงว่า มันมันหือมานะ มันผัสสะมาหือมาหามันบ่ได้ที่มันจะผัสสะที่จะเกิดขึ้นนะ บัดนี้ เมื่อเขาใส่แล้วเนี่ย เขาตั้งมันตั้งมันในการเคลื่อนไหวของของการเดิน อันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยได้ผล ให้เห็นผู้เฒ่าเห็นเด็กน้อยเห็นนั่นเห็นความบ่เที่ยงเห็นอสุภะ อสุภะ อสุภะคืออย่างครับท่านว่า อสุภะในพระสัทธรรมนั่นน่ะ คือความไม่เที่ยงอสุภะที่เป็นน้ำอสุภะที่เป็นโลกอสุภะก็คือ อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นคืออสุภะเด้ บ่แม่นว่าสิเป็นอสุภะเลยของสกปรกสกปรกมันก็แม่นอยู่แต่ว่าของสกปรกสกปรกภายในใจอ่ะ ก็คือ ความยึดมั่นถือมั่นก็คือความสุขความทุกข์นะ นี่คืออสุภะของใจ อสุภะของจิตเนี่ยคือความบ่ว่า ความบ่ยึดเจตนาในความเห็นความรู้ อสุภะของโลกมันมวนมันเน่าอยู่แล้ว เห็นอยู่แล้วมันเน่าอยู่แล้ว ก็ต้องไปนั่นมันเขาเพราะว่าเป็นของหมดโคตรรักของเป็นรักของโลกเนี่ย
อันนี้เป็นอสุภะอันปราณีต
ถ้าแต่จากรักของโลกวะ
อันนี้ยังบ่ทันฮู้ปานใดครับ
โมโหกันไหน
บ่ฮู้เลยครับบ่ฮู้เลยล่ะครับ
ร่างของโลกนี่น่ะร่างหนึ่งก็คือรูป ร่างสองก็คือนามรูป รูปตัวนี้เนี่ยเป็นร่างของภพทั้งหลาย รูปตัวนี้ร่างของภพเบิดสารเป็นภพ นั่นร่างของนั่งร่างของอสุภะรูปอ่ะ
แม่นที่หลวง พ่อเอาไว้เลยครับแม่นครับเพราะว่า ที่ว่าบิณฑบาตหลวงมันไหลครับสาไหลดีนะครับ มัน
ทุกอย่างน่ะลูกอ่ะ
มันไม่อยู่กับปัจจุบันนะคะ
มันต่างจากเดินบิณฑบาตนะครับ
โอ้ยมันคนละเรื่องเลยเออ
พอเดินก็เข้าไปแม่นเลยครับ
ค่ะ
น่าแม่นเลย
เพราะว่าเพราะว่าการบิณฑบาตเราอยู่กับรูปมากกว่ามากกว่าตรงนั้นเวลาที่เรานั่งอ่ะบางทีเราไหลไปนามเราไม่รู้ว่าเราไหลไปตรงความรู้สึกของนามแต่ถ้าเดินบิณฑบาตเนี่ยเราจะอยู่ที่ปัจจุบันของของของลมหายใจที่อยู่กับรูป
ตีนขี้ให้มาเลยนะไป
ที่อยู่กับรูปมันเลยมันเลยมีพลังมากกว่ามีกำลังมากกว่า
เอา
เดี๋ยวธุดงค์เจอกันค่ะ
ไปโดน
ธุดงค์เจอกัน ยังไงถ้ามีแนวธุดงค์นี่เดี๋ยวเอ่อท่านนายท่านนายโทรไปนั่นแหละเดี๋ยวจะได้ฝึกกันเต็มๆเลยตรงนั้น
ไปเที่ยวฝึกฝึกอะฝึกค่อยๆฝึก
ท่าน พอเราถ้าเรามีฐานแล้วเราสบาย
เดิน แต่ว่าขันทับไปน้ำกันเนี่ยนะถ้าครูบาอาจารย์เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเดินจงกรม ได้ทันทีเลยมันต่อ เพราะหยัง เขาบังกันเจ้ เนี่ย เพิ่นจะเอาลมออกอ่ะ เนี่ยปัญหาปัญหาบัดเนี่ยพระ ไม่มีน้ำลมตัวเนี่ย เอาลมออกให้ยังไปยึดมันทั้งมันลมยัง ว่าเอาเอามันลมมาเอามันอยู่ในข้างใน หายเมียมันเปียถิ่มมา ท่านจะเข้าใจแล้วว่าตัวสมาธิมัน มีกำลังปั่นนี่เดียวนะ ลมในปั๊บเนี่ยก็จะย่างไม่ได้กระสังว่ามีเมีย รู้แต่ว่าร่างกายเนี่ยถ้ามันหมดกำลังมันจะมันจะอ่อน แต่ว่า ใจนั่นนะ บ่มีเมียบ่มีลา ตั้งมันอยู่กับลมหายใจก็ออกแต่ว่าร่างกายสิอ่อนสิอ่อนเอ็นเขารู้อยู่แต่ว่า มันคือจังไง ตะกี้ ตาเป็นโยม ไปขึ้นอ้อย เขาเอายามาใส่อันนั้นในอันในกระติกน้ำพอวันจากนี้ เอ้า มันก็บ่มีไง ขึ้นอ้อยซักขึ้นซักขึ้นซักขึ้นเต็มบอกกอกข้าวเดียว บัดฮะ ขึ้นอ้อยแล้ว เป็นเอเล่ ใช่ไหมเนี่ยอ๋อก็เป็นเอเล่ บ่มีอะไรมาแล้วก็อัน เอาเราก็ให้ลุงกินแน่สันว่า เขาเอาเราให้เปียกหนึ่ง เอากินแล้วลุงกินแล้วกินแล้วเอิ้นพอกินแล้วแล้วสร้าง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 ไปเอ้าไม่ยังเลยสู้สันว่าโอ้ย เขาอันเอาอยากกำลังใส่เลยโอ้ยหาสู้ไอ้สู้เย็นกูกูจะเสียแล้วกู ป่านนี้เมื่อมันลงแล้วมัน เมียเอเล่ มันจิ้มแห้งเขาจนตอน ตอนเขาปู นั่นแหละ อันนี้แค่นั้น อันนี้นี่มันจะมีเท่าไหร่นี่มันจะเอาแห้งเขาหมดเลยเอาแห้งจากกาย สติเท่านั้นมันกำหนดกับลมหายใจออกไม่ให้ลมลมเนี่ยออกมานอกเลย มันจะหลุดข้างใน
รู้ข้างในแต่แลกายอยู่นี่นี่แหละ
และกาย
นี่แหละ
มัดมือกับว่ามี อืม แต่ว่าบอกเวทนาสัญญาสังขารนี่ มันก็มีของมันนั่นแหละ แต่ว่าขันบ่โลกขันบ่อีหลีอีหลอเนี่ยนั่น มันสิบ่ มันสิบ่เป็นอย่าง ขันเป็นอีหลีจะมันจะอยู่แต่ว่ามันบ่รู้จักว่ามันจะเป็นเวทนานะบอกสำเร็จมันรู้ เออ มันไปได้มันก็ไปได้ไปบ่ได้มันก็รู้มันก็รู้มันบ่แม่นเขามันมันบ่รู้เลย มันดูมันวิจยะของมันอยู่ตลอดเวลาคำว่าวิจยะ วิวิจยะขันธ์ วิจยะขันธ์ นะตาจะบอกนะ หนึ่งวิจยะขันธ์ห้า มีเวลาเคลื่อน เวลาเดิน เวลาอยู่เวลานั่งอยู่ วิจยะสติ วิจยะสมาธิ วิจยะ อารมณ์ภายในเขาเรียกว่านามอารมณ์ วิจยะมีหลายวิจยะเด้อบ่มีวิจยะทั้งนั้นทั้งที่ เบ้าเซื่อๆเนี่ยสุเบ้าสมุนสาธุอย่าว่าว่าว่าทั้งนั้นที่เนี่ยเบ้าอย่างนี้เบ้าอย่างนี้ โอ้ย มันไก่กันโพดอืม มันคนละเรื่องเลยมันต่อ อืม
ไกลกับวิธีการปฏิบัติ
มันไก่วิธีกับการการปฏิบัติโพดนั่นไป อันเบ้าสมุนเบ้าเซื่อๆใช่ว่าพอเป็นเรื่องเตือนต่อมันคนละเรื่องเลยมันต่อ คันเขาบ่นี่นะปั๊บหนูเว้ย เอาให้บ่โดนนั่นล่ะ ไปอารามรถเลย คันเขาไปหันแล้ววันนี้ เฮ้ยด้วยเลยล่ะเว้ย อืม คันเขาไปหันเด้สมมติว่าผู้ใบเนาะ ท่านน่ะเคยจะเรียนทางหินไงก๊บมันน่ะ <laughs> มาเนี่ย ท่านมาเรียนทางอย่างมันเนี่ย
หนืดหน่อย
เนืดเนืดเด้ ทางอย่างนั้นเนืด ทางอย่าง ทางอย่างนั้นน่ะ เรียนสวนเด้ เรียนสวนเดียวกัน มีสองเลน มีทางเดียวแต่มีมีสองทางไปกลับแม่นบ่แบ่งเครื่องแม่นบ่ บ้านนี้ ถ้าถ้าถ้าเรียนทางเดียวไปสองทางเรียนทาง กลับสวนเลยบางทีเนี่ยท่านจะ มีหลายทางเหมือนกัน แต่วิ่งไปทางเดียวกันเข้าใจปะ
อีกรอบเอาอีกรอบ
ฮะ
เอาอีกรอบ เอาเอาอีกรอบก่อน
เออ
อ่าเอาใหม่
แต่ก่อนนั้นน่ะทางเส้นเดียวแต่มีสองเลนเคลื่อนไปกลับ
ครับ
บ้านนี้ ทางสองเลนหรือสี่เลน ไม่กลับเดินหน้าอย่างเดียว เข้าใจปะ
ทางมรรคจะเดินหน้าอย่างเดียว
ทางมันจะจะเดินหน้าอย่างเดียว
อ๋อมัน
ทางที่เข้าสู่มรรคผลจะเดินหน้าอย่างเดียว
เห็นไหมเรื่องเทียมเนี่ยเขาแลนน่ะ
อ๋อ แรงไปครับ
บอกกลับแลนอย่างเดียวเลย แซงกับแซงเลย
แต่ แต่ถ้าทางของปุถุชนอ่ะมันจะไปแล้วก็กลับมันไปแล้วกลับ
ไม่ได้ไปกลับนะบริษัท
อ๋อ ไปครับเนาะ
อ่าแต่ว่าสมเนียมมันบ่บ่ได้กลับเลยแซงกับแซงกันนะ
เป็นแปดเลนสิบเลนครับไปตรงอย่างเดียว
ไปอย่างเดียวเลยแซงแซงแซงกับแซงกันเลยแซงกันทางกันละ
ไป ทุกขนาดไหนก็ไป
ไป
ตะบี้ตะบันไปอ่ะ
บ่ได้ไปว่าสิสิไปกลับเด้ แซงอย่างเดียวนะแซงกับแซงทางกันละอ่าบางทีก็แซงใส่บางทีก็แซงหัวมึงยังมึงแล่นนี่เดี๋ยวเขาว่าทางนี้รถช้าให้วิ่งทางนี้รถเร็วให้วิ่งอ่ามันมันแล่น บักบักบักไว้บแลนซ่าเขาก็หนีออกจากนี่มันแลนทั้งนี้คือเก่าแล้วแซงมันสินะ มันต้องเป็นจังซั่นถ้าอีหลีมันไปอืม
ตอนนี้ตอนนี้คือคือ
เออ ท่านขาดความเพียร
ความเพียรที่จะสร้างกำลังสติ
ความเพียร ท่านขาดความเพียร มันไม่เรื่องอื่นเนี่ยขาดแต่ความเพียรนี่นะ ก็จะว่า ศรัทธา กับวิริยะเนี่ยคู่กัน ศรัทธาวิริยะ ศรัทธาคือความเชื่อวิริยะคือความเพียรบ่ อ่าก็มีความเพียรแล้วเพียรสติกับสมาธิเนี่ยคู่กันอีก
สติสมาธิ ปัญญาจะเกิดเลย
แห่งกับปัญญาแห่งสิเกิดเลย ถ้าท่านปัญญาบ่เกิด ปัญญามันจะอาศัยอาศัยหยังอาศัย ศรัทธา วิริยะสติสมาธิ มันจะเกิดไม่เลย นะ เหมือนต้นไม้ใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาขึ้นมามันต้องมีองค์มันมันต้องมีธาตุของมันเนี่ย มีธาตุปรากฏขึ้น โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น ธาตุนั่นน่ะจนสมบูรณ์จนสามารถออกดอกออกผลได้ คันธาธาตุมันบ่สมบูรณ์ไงก็สร้างนอกก็สร้างมันจะบ่ออกดอกออกผลเข้าใจวะ น้อยแก่ข้าสิเด้ อืม น้อยซื่อๆเด้ แต่ว่าแก่มันก็มี ไงบ่ไงบ่บ่ถึงทหารบ่มีลูกมีเต้าก็มีเพราะว่าหยัง เพราะว่า สัญชาตญาณของของธาตุของมันเนี่ยมันมันยังไม่สมบูรณ์ มันรีบเนี่ยท่านเห็นหมกม่วงมั้ย หมักม่วงเนี่ยเป็นดอกไม้ ย่ำย่ำบ่เป็นดอกมันเป็นใส่ดอก มันอยู่ในขาดมันแบ่งขาดอยู่ธาตุมันอยู่ที่ไหนอยู่กับผี ธาตุอยู่ที่ไหนธาตุเบาที่ไหนอยู่ที่เกลือ ธาตุเข้าธาตุออกที่ไหน ที่ราก มันรู้เลยหรอกล่ะมันรู้พ้น ตลกแต่สิแต่ว่าตัวข่อยไปหรอก เนี่ย ที่มาของมันน่ะนะ ตัวไป อืมที่ตัวข่อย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 ไม่เสียใจหรอก เพราะเขารู้อยู่ต่อรู้แล้วข่อยก็ไม่เสียข่อยเลย แต่ว่ามันรู้นั่นแต่ว่าไม่เสียมันเลย ก็ว่ามันเฉยนะ ไม่ได้สนใจมันความหมายน่ะนะแต่ว่าอาศัย อาศัยรู้มันนะ เพราะว่ามันบ่มีเฮารู้นะ นี่มันเป็นจังซี่แหละแต่ว่าพยายาม มาหาครูบาอาจารย์พาไป ให้เฮาไป
สาธุสาธุสาธุ